สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำร้านบุฟเฟ่นะคะ ใน Stockholm ค่ะ ชื่อดังในสวีเดนเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นร้านฮอตพอตนะคะ อันนี้นะคะชุดที่เขาเตรียมไว้ น้ำซุปจะเป็นผักกับ ซีอิ๊วขาวนะคะ ทุกคนจะทานได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะคะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ ยังไม่เสร็จ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม คล้ายๆใส่ทอดมันค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ เทริยากินะคะ น้ำจิ้มไก่ ซีฟู้ด อันนี้จะเป็นน้ำพริก กากหมูค่ะ แกงนะคะ ก๋วยจั๊บ จะมีเส้นก๋วยจั๊บให้นะคะ ข้าวค่ะ ข้าวผัด ยำหมูยอ ยำเล็บมือนางนะคะ ยำตีนไก่ค่ะ ยำหูหมูนะคะ ยำปลาหมึกค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะไล่มาดูนะคะ ไข่พะโล้ค่ะ อันนี้ยังไม่ออกมา อันนี้แกงไตปลาค่ะ อันนี้น่าจะเป็นต้มข่าไก่ค่ะ แกงส้มนะคะ แกงเหลืองค่ะ แกงส้มใต้นะคะ ผัดเผ็ดปลาดุก หมูกระเทียมนะคะ มะระยัดไส้ พวกนี้จะเป็นน้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำพริก น้ำยากะทินะคะ น้ำยาป่า เส้นขนมจีนนะคะ อันนี้จะเป็น ของปิ้งย่างนะคะ จะมีทั้งเนื้อหมู ไก่ค่ะ อันนี้ผ้าขี้ริ้วปะคะ ลูกชิ้น ตับ นะคะ เกี๊ยว ปูอัด หมูปิ้งนะคะ จะบอกว่าหมูปิ้งที่นี่นะคะ สุดยอดค่ะ เหมือนหมูปิ้งเมืองไทยเลยนะคะ เบคอน ปู หอย ปลาหมึก กุ้งตัวใหญ่มาก นะคะ อันนี้ของต้มนะคะ ขนมหวานยังออกมาไม่ครบนะคะ บัวลอยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ นี่มีน้ำแข็งใสด้วยนะคะ วันนี้มีหอยทอด อันนี้จะให้ลูกค้าทอดเองนะคะ น้ำจิ้มแซ่บมาก อันนี้จะเป็นแผนกส้มตำนะคะ ทางร้านเขาจะให้ลูกค้าตำเองค่ะ เห็นไหมคะ น้ำปลาร้า ปลาร้า มะนาว มะนาวแพงแค่ไหนที่ร้านเขาก็ใช้มะนาวสีเขียวนะคะ ปู ค่ะ นี่ เด็ดมากค่ะ ซุปหน่อไม้นะคะ ตอนนี้ลูกค้ายังไม่เข้าร้านนะคะ อันนี้ยังอยู่ในช่วงโควิดนะคะ เขาจะกั้น เป็นใช้พลาสติกกั้นนะคะ นั่งเป็นโต๊ะๆค่ะ กลุ่มใครกลุ่มมันนะคะ ยำไข่ดาวค่ะ ไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็ม แซ่บมากอันนี้นะคะ ผักน้ำพริกนะคะ ปลาสลิดทอด ชะอมชุบไข่ทอดนะคะ มะเขือชุบไข่ทอด
เนี่ยอยู่ในชักแรกอ่ะ
ครบแล้ว น่ากินมาก เว้ย ตามมาตะ
ต้องขยาย
ต้องขยายดูสิ ดูสิ
กินตับโป่ง
กิน ไม่กินทุเรียน กินไหม
โอ้ยบ่กิน
เออ อร่อยมาก